สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่ๆจ๋างวดประจำวันที่1นะคะวันแรกของเดือนเลยนะคะพี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะสำหรับ ของวันที่ 30 นะคะ 30 มิถุนายนเนาะค่อยดูวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็คือสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดก็ได้สรุปไปแล้วเนาะแต่ว่าสรุปไปสรุปมากำลังอัดคลิปเด้อพี่ๆจ๋าแบตหมดนะคะแอดก็ต้องเริ่มใหม่เนาะ ผลที่ออกนะคะแอดให้เด่นที่1กับ8ไปเนาะผลที่ออกนะคะก็คือ478ล่าง96 78แอดก็มา87นะคะมาในตัวกลับส่วนในรอบพิเศษนะคะ2 727นะคะก็ไปตารางเนาะ มาตารางนะคะส่วนล่าง28แอดก็เน้นไปที่82มาในตัวกลับ ส่วนในรอบปกตินะคะ851 8มา5มา1มา3ตัวเลยนะคะส่วนล่าง24นี่แอดก็หลุดไปนะคะในรอบ VIP 041ล่าง35แอดเน้นไปที่14มา41นะคะ ส่วน35นี่ไปเข้าตารางเนาะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ วันนี้วันที่1ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะเฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของวันที่1กันนะคะตามต่อกันนะคะพี่ๆจ๋า1 กรกฎาคมนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แอดยังไม่ได้เขียน ตาราง สำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะแอดก็ฝากด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ ฮานอย สูตร มัดรวม นะคะ ชุดกัน แอดลืมขีด ตัวเด่นแป๊บนึงนะคะ แอดฝากรับชมคลิปให้จบด้วยเด้อพี่ๆจ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกัน ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ ก็จะมี 4 8 6 นะคะ 6 หรือ 9 2 7 3 นะคะสำหรับเด่นสุดเนาะเด่นสุดก็คือ6นะคะพี่ๆจ๋า6 กับ 8 6 กับ 8 แต่ถ้าใครไม่ชอบก็จับในตารางได้เนาะ3ตัวก็เช่นกันนะคะสำหรับ6มีตัวไหนกันบ้างมาดูกันสำหรับ6ของแอดนะคะแอดก็จะมี 60 63 64 67ส่วนเด่นที่8นะคะแอดก็มี 81 84 นะคะ85 86 นะคะพี่ๆจ๋า ต่อมาในชุดกันนะคะชุดกัน สำหรับชุดกันแอดก็จะมี62 45 นะคะ 20 13 นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสำหรับตัวที่แอดเน้นในวันนี้นะคะว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง สำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่6นะคะแอดเน้นไปที่64เด้อพี่ๆจ๋าเน้นไปที่64แล้วก็67 84 86นะคะสำหรับชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่62แล้วก็45อย่าลืมเด้อ6กับ9ตัวเดียวกันอย่าลืมกลับหัวเอานะคะ62ก็อย่าลืมเป็น92นะคะถ้าไม่ชอบ6ค่อยกลับหัวเด้อพี่ๆจ๋าไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะแนวทางแอดมีเข้ามีหลุดเนาะเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ บ่ได้ให้ซื้อทุกตัวเด้อพี่น้องจ๋า ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ